โอ้ มันก็ โอ้ย ດຽວ โอ้ มันยัง
มันขมังคือกัน
ມັນຂ້າງໜີບລະ. ອໍ ເຮົາມາຮອດໃສແລ້ວນີ້ ໃສ
ບໍ່ຮູ້ຄືກັນເດ້.
ເຮັດຫຍັງ ມາເບິ່ງນີ້ດູ. ໂອ້ ໂອ້ ຕາຍ ຍາຍເນາະ. <laughs> ບໍ່ລົງ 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 ມາເบิ่ງນີ້ຊື່ໆ. ບ້ານອາລວຍຍັງໄກບໍ່ແມ່? ໄປ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ບ່າວລີມາຕໍ່ກັນອີກຄລິບໜຶ່ງ. ບ່າວລີ ຕອນແລກຫັ້ນຊິໄປສອງຄົນກັບນ້ອງໄຊ ຕອນແລກແຫຼະພໍ່ລາວຊິໄປນຳວ່າຊັ້ນ.
ໃຫ້ປ້າຈຸນ ໃຫ້ປ້າຈຸນຍາຍນະ.
ໃສ ໃສ ວ່າໄດ້ລະ.
ມັນຖາມວ່າເຈົ້າຊິໄປຢູ່ຂ້ອຍ ຫຼືໃຫ້ຂ້ອຍໄປຢູ່ນຳເຈົ້າ? ເຂົາເວົ້າ ບ່າວລີຊິໄປຫາເພິ່ນ ຫຼືເພິ່ນ ຫຼືບ່າວລີຊິຢູ່ນີ້ ຂ້ອຍເວົ້າລະ ເຮົາຊິໄປຫາເຈົ້າ.
ບໍ່ ຄັນວ່າໄປນັ້ນກັນ ອັນນັ້ນນັ່ງ ລາວນັ່ງກັບລຸງເຮີມກໍໄດ້ ບໍ່ເປັນຫຍັງ. ຄັນລຸງເຮີມຊິໄປ ມັນກໍ ບໍ່ ຕາສະຫຼາມຢູ່ນີ້ ກະໂພດກະໂພລະທ່າເຈົ້ານະ.
ວ້າຍ ລົດຫຼາຍ.
ໄປເດີ ໄປເດີ ເມືອງນອງເດີ.
ເມືອງນອງເດີ.
ສະບາຍດີ. ອັນລຸງເຮີມກໍໄປບໍ່?
ໂດຍ ເພິ່ນວ່າຊິໄປນຳ.
ອໍ ເຈົ້າຂີ່ນຳລຸງເຮີມກໍໄດ້ ໂດຍ ຄົນລະຄັນຕາມຫຼັງກັນ. ທ່ຽວເມືອງນອງເດີ.
ບໍ່ໄປບໍ່ຄົນຫຼໍ່?
ໄປເດີ ເອົາຢູ່ພີ້ <laughs> ຮຽບຮ້ອຍແລ້ວບໍ່ດິນນະ? ໂອເຄ ໂອເຄ ບືນ.
ໄປນຳກັນບໍ່ ປະຕູນ? ໄປນຳກັນບໍ່? ໄປທີ່ໃດ? ເມືອງນອງ ບ້ານນອງຂ້ອຍ. ໂດຍ
<laughs>
ໄປທີ່ໃດ ໄປທີ່ໃດ?
ໄປ ພີ່ນ້ອງ ສະບາຍດີເດີ.
ໂດຍ ສະບາຍດີ.
ລຸງກໍໄປບໍ່?
ໄປແລ້ວ ຍັງບໍ່ທັນໄດ້ຄລິບຈັກຄລິບຢູ່ ແຕ່ເຊົ້າມານີ້ນະ. ຍັງບໍ່ໄດ້ຈັກຄລິບເລີຍ ຍັງບໍ່ໄດ້ລົງຄລິບເລີຍ.
ບໍ່ ຕອນແລກນຶກວ່າລຸງຊິໄປວຽກນຳເຂົາເຈົ້າ ແລ້ວກໍເລີຍບໍ່ໄດ້ຊວນໃຜຫັ້ນນະ ກໍທັກ ເອົາ ຢ້ານວ່າໄປຊື້ທີ່ນ້ອງນ້ຳຫັ້ນນະ.
ເອົາຊື້ທີ່ນ້ອງນ້ຳ ບໍ່ໄດ້ໄປຊື້ນຳເພິ່ນ.
ແລ້ວກໍ
ບໍ່ໄດ້ມີທອງນຳເພິ່ນເດ້.
ແລ້ວກໍຖາມເຂົາເຈົ້າແລ້ວ ເຂົາວ່າມື້ອື່ນ ມື້ນີ້ບໍ່ລົງລອຍກັນປານໃດວ່າຊັ້ນນະ. ໄປພໍດີແລ້ວ ໄປເປັນໝູ່ກັນ ເພິ່ນວ່າມື້ອື່ນ.
ໂດຍ ໄປ ໄປ ໄປ
ໄປ ພໍດີແລ້ວ ໄປ ໄປ ຕາມຫຼັງກັນໄປ ໄປ. ໂອເຄ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ມີແຕ່ໄປລຸງເຮີມ ລຸງເຮີມກັບນ້ອງໄຊ ກັບພໍ່ເພິ່ນກັບນ້ອງເພິ່ນໄປນຳກັນ ສີ່ຄົນ ຫ້າຄົນ ມື້ນີ້ກໍໄດ້ເນາະ. ມີພາລະກິດໃຫຍ່ເດີນທາງນຳກັນເນາະ. ຮຶບພັບ ຮຶບພັບ ຮຶບພັບ.
ดีใจน้องใช้เนาะ
โดย
โอ
สวัสดี้เด้อ
ใช่พักก่อนพักก่อนเอามาปิดรถก่อน <laughs> จะไปพิมพ์หยังดูที่บ้านนี่ โอเคโอเค พึบพับ
คือบ่ให้ลุงเฮิมไปก่อนเฮาบ่ฮู้ทางไหม
เออก็แม่นแล้วเนาะ
เนาะ <laughs>
<laughs>
สวัสดี
สวัสดีกันอีกคลิปหนึ่งเนาะ
โดย
อีกก็ได้ไปน้ำกันก็ลุงเฮิมสองคนพอดีละ จังม่วนมันจังบ่เป็นตาย้านแน่ตะกี้ว่าสิไป เดี่ยวเลยก็น้องไซสองคนตะกี้ฮะ ก็ได้คือกันเพราะว่ามันไปกลางเว้นเด้พี่น้อง
หาทาง
ที่วันน่ะสิถามไปนี่ลุงเฮิมไปนำกันเลยเอ้าดีละดีละไปนำกัน พี่น้องเอ้ยเนาะ ไปไปไปฮึบ ซึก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  ปึ๊บปั๊บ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 
ให้ลุงเฮิมไปก่อน
ไป ไปก่อนเลย ไปก่อนเลย โอเค สิได้รู้จักทาง <laughs> อ๋อ ทางนี้กับทีมงานเราบ่ได้เข้ามาบ้าเป็นเวลาดนนานพี่น้องเอ้ยเนาะทางเมืองนองนี่ ตะกี้ก็มาเรื่อยอยู่ไปฮอดบ้านโพนมี่บ้านหยังพุ่นแหละไปกับบ่เตียงทีมงาน ไปแจกจ่ายเครื่องอยู่ทางนั้นเนาะ อันนี้แหละทางนี้แหละเราติดงานอยู่ทางนี้แหละก็เลยบ่ได้ค่อยมาบัดนี้ก็ได้ เดินทางไกลมื้อนี้พี่น้องเอ้ยเนาะไปอีกเมืองเมืองหนึ่งเลยเด้เนาะคนละเมืองเลยเมืองเซโปนต่อไปเป็นเมืองนองว่าซั่นก็ ใช้เวลาว่าไปกลับมา
ถ่ายคลิปให้พี่น้องเบิ่งบรรยากาศทางพุ่น
ไปเปลี่ยนบรรยากาศใหม่ว่าซั่นซะ
โดย
แล้วก็มาค่ำก็ได้อยู่ดอกวันนี้บ่ฟ้าวปานใดเพราะว่าพ่อนักไสก็ไปนำเนาะ
โดย
ก็บ่ฟ้า
มาคำเท่าใดก็ได้แล้วนี่
มาดึกก็ได้อยู่พี่น้องบ่มีปัญหา
โดยแจ้งก็ได้
ไปไป
แจ้งก็บ่ติ
พึบพับพึบพับ โอเคพี่น้องเจอกันเด้อระหว่างเดินทางจักสิเจอหยังนี่ละ
โดย
เดินทางนำกันเนาะ สี่สามห้าคนห้าคนทั้งน้องชายน้องชายก็ไปนำกันมีสามพี่น้องนี่แหละเจ้าเนาะ
โดย โดย
นางไซ เท่า
เท้าไว้
เท่าไว้นาง
นางไอ
ไอ
นางไอของอาย
นางไอของอ้าย
นั่น
เด้อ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  มา เดินทางมาได้ ป๊อมาลงอีกภูเขาลูกนี่บัดนี้ใส่เบิ่งเด้อเบิ่งเด้อค่อยๆค่อยๆ
โดย
เดี๋ยว อันตรายค่อยแท้ได้อยู่นี่นะ360องศาฮึบ หมุนปิ้วปิ้วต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 ิ้ว
อ้ายอ้ายบ่ดีโอ้ย เฮ้ยยานเด้
ค่อยแฮงอยู่นี่ เออ บ่ได้มาแต่ดนแล้วพี่น้องไอ้ทางนี้ก็ได้ แต่ทางเพิ่นดีอยู่เป็นทางยางเบิดเลย ลุง
ทางย่างจังหน่อยสิเจอทางขี้ฝุ่น
มีทางขี้ฝุ่นอีกทางเข้าบ้านโพนก็มี
<laughs>
ปึ๊บ โอ้
ห้ามห้องรถลุงเฮิมเละแน่นอน
รถลุงเฮิมเละแน่นอน มาโอ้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 เจ้าไปหาหยังเด้นี่เด้
เพิ่นมาแต่สวน
ที่มา บาร์
มวย
มวย
บาร์
บาร์
ไป
ไป
โปด
โปน
เซิง
เชิก
ตะเปิด
ตะเปิด
ตะปูน
ตะปูน
ตะกวล
ตะกัว
ตะเก
ตะเก
มจิต
อมจิต
มจิต
มจิต
โดย มจิตแปลว่า10
เออมึงได้ลุงเอ้ยเฮ็ด
ลุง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 เฮิมเอ้ย พ่อลุงเฮิมโอ้ขับรถมืออาชีพเลย
มือสิ พาพี่น้องเดินทางนำกันเด้อเก็บภาพบรรยากาศการเดินทาง เนาะนี่แหละที่เฮือนน้องแช่แต่ก่อนนี่เด้อถ้าบ่ได้จำบ่ผิด
ให้พี่ให้น้องได้
ที่ว่ายาวเพิ่นมาหาอยู่นี่แหละนี่ ที่เฮือนน้องแช่เฮือนฮัก นี่ๆๆเฮือนหลังนี่ก็สิแม่นนี่
เพิ่นนี่บ่
เฮือนเราฮักแม่นเฮือนเก่าเราบ้านชะแลว ตอนนี้เราอยู่บ้านชะแลวเด้
เขื่อนไผ่ก่อ
น้องแซ่
น้องแซ
สาวแซ่
อ๋อ อยู่นี่เพิ่นเฮ็ดเฮือนแล้วเนาะโตค่อยไปหามื้อน่ะลูกเพิ่นคือฝรั่งนะ
แม่น คล้ายฝรั่งแล้วลูกเรานะ
โดยไปหากับบ่เสียงบ่บุญมื้อนั้น
โอเค เดินทางนำกันพี่น้องเอ้ยดีใจ
ดีใจแล้ว
ดีใจสุดๆเนาะหลายปีที่รอคอย
โดย
พี่น้องเอ้ยเนาะ หลายปีที่รอคอยที่น้องไซบ่ได้ เห็นน้องสาวว่าซั่นเนาะ
โดย
ดีใจนำบ่ลีก็ไปเบิ่งนำกัน จักสิเป็นหน้าตาแนวใดแบบใด เนาะบ่เคยเห็นจักเทื่อ จักเพิ่นสิเว้าเป็นน้องคือน้องไซบ่ สิหน้าทางดังคม
บ่เพิ่นว่าบ่เป็นดอกภาษาลาว
บ่เป็นบ่
ก็บ่รู้คือกันแหละ เฮาก็ต้องลอง
โอ้
เจ้าบ่ว่ามันคงต้องลอง <laughs>
โอ้โอ้โอ้ ไปอีก
โอ้ย
ซับ นางไซเท่าไวนางไอ นางไอของอ้าย ไป ไกลจังไดพี่น้องเมืองนองนี่ก็ได้มาโต มิ่งมิ่งมา
ใกล้สิฮอดแล้ว
ใกล้แล้วบ่
โดยใกล้สิฮอดทางแล้ว
นี่ด่า ใกล้สิฮอดทางเวแล้วเนาะ
โดย
มันก็
ฮอดทางแวข้อยสิจอดให้บ่ลีจอดก่อนเด้อ
เป็นจั่งใด
ข้อยเหี่ยวข้อย
เจ้าสิเหี่ยว
โดย
ตายดอก
วิทย์เฮือนก่อน
ถือเหี่ยวมานำ
<laughs>
เป็นหยังคือถือเหี่ยวมานำ ว้ามืดฝนช่ำบะนี่ตายคัก
อยู่เมืองวีว่า
ทางนี้ก็เมืองเวียดอีกบ่นี่
บ่แม่น
ทะลุเวียดบ่
บ่แม่น บ่มีมีแต่ทะลุภูเขาเลย <laughs>
เด้นี่ไปจักนี่ทางหน้านี่ไปจักนี่
โดยทางหน้านี่แหละ อุ้ย
ว้าย
จอจอ
จอตัดหน้า
นะทางนั้น
ทางหน้านี้เนาะ
โดย
แม่นบ่บ่ผิดเพราะเคยไปเด้เลี้ยวขวาหรือเลี้ยวซ้าย
เลี้ยวนี่แหละ
เบิ่งก่อนเด้อขวาถ้าทางนี้
โดย
ขวาเห็นแล้ว เคยมาอยู่นี่เด้
เลี้ยวขวาแล้ว
มันคือตีเลี้ยวแล้วแวบแวบแวบไปแล้ว
ไป
มา
ท้องฟ้าดูสดใสมากค่ะวันนี้
ใกล้เข้ามาทุกทีแล้ว ไกลเติบแล้วเข้าไปนี่ก็ได้
ไกลแล้ว ฮอดนี่แหละข้อยบ่เข้ามั่งเลยข้อยฮู้หมดทาง
ฮู้บ่
ฮู้แล้วแต่บ่ฮู้เป็นสองแยกนะข้อยบ่ฮู้
เข้าไปมันมีสองแยก
โดย มีสองแยกนะข้อยหลง
เดินทางนำกันพี่นะปั๊บ
โดย
เดินทางเข้าเมืองนอง แต่ว่ายังบ่ทันฮอดในตัวเมืองดอกเราแวะก่อนอันนี้
โดย คันฮอดตัวเมืองยังไกล
ไกลเติบ
โดยแต่ก่อนเคยไปอยู่ตัวเมือง
บ่
เทื่อนึง แต่ยังบ่ฮอดตลาดเทื่อฮอดแต่วัด เข้าวัดเด้ไปขอเลข
ไปคอยเละ
<laughs>
โอ้ย
เฮาบ่ได้ เข้าไปนำแม่ ตอนนั้นเลย แม่เฮาบ่ขอดอกขอนำเพิ่นเพิ่นขอแต่แม่เฮาไปนำเพิ่น
อืม อืม โอ้
ขี้ฝุ่นหลายเลย
ไอเวียด ไอเวียด
ว้า ย
เวียดโอ้ เบิดเลยรถลุงเฮือพ่อบ่เห็น
ลุงเฮิมไปใส่แล้วลุงเฮิม
เออรถล่างมาใหม่ๆนะย่ารถแบบนี้ฮะ เออ ตะ กี้นะบ้ามามันเป็นทางแดงได้นี่นะ
โดยอันนี้หากับเพิ่น
เฮ้ย
อันนั้นปู
เพิ่นปูเป็นเอาดินลูกรังใส่ เออ อย่างยากหน่อยนึงอยู่ ฮึบ ฮึบ ฮึบ
สต็อปไปแน่บอลี่
ไปเดินทางต่อพี่น้องเอ้ย เลี้ยวซอกแซกอีหลีเลี้ยวมาพี่บัด โอ้คนทุกข์คนยากหลายเด้อทางนี้ก็ได้ เอาเครื่องมาแจกเด้เนาะ อืม เอาไปฮอดโอ้โค้งมาพี่
โดย
เลี้ยวผิดทางแล้วซะ
เขาคงบอกพี่แล้วไปพุ่นเลยเป็นคอยนี่แหละคอยขมัง
เข้ามาข้างนี้นะ
โดย
มาแล้วก็
ขมังแบบนี้นี่แหละคอยขมังที่สุด
ขมังที่สุด เจ้าเป็นเซลล์ได้มาขายหยังอะ มาขายเครื่องได้ ทางยางอยู่นี่คัก ก็บ่ามาอยู่ทางนี้น่ะ
อ๋อบอกเคยมาบ่
มา ทางบ้านโพนมี เด้อลุงเด้อ ฮึบ หิวข้าวแล้วสิ
<laughs>
ฮึบกินรถ ไปกินข้าวไปเนาะ
มากินข้าวนำกันเด้อพี่น้อง
เออ กินข้าวไปนำทาง
โดย
อืม
รอคอยโอกาสในดนแล้ว
เออบ้านซวงใหญ่นี่เด้นี่ เอาบ่าวจันทร์บ่าวยังมาถ่ายคลิปอยู่นี่ปีกายนี่ เขาเจ้าอาบน้ำอาบในอยู่นี่ บรรยากาศดีแถวนี้ก็ได้ อ่า ทางยางคักอยู่ นี่นะว่ามันแจกเครื่องอยู่นี่ปีกายกับบ่เตียง
อืม
นี่นี่ นี่แหละ เออ ไปอยู่ทางหลังนี่ มันทางแดงคักอยู่ทางยาง แต่เบากล้าแล้วมันต้องเข้ามาทางนี้นี่ เออ หิวข้าวระหว่างทางบาดทีนี้ คักปานหยังนางไส้เฮา
พอไว้นะ
กินแล้วแล้ว กินให้อิ่มแล้วเด้อ บ้านเนี่ยก็โอ้ บ่เห็นหยังเลย
ทางใช่ป่ะ
เดี๋ยว อื้อหือหนึ่งเพิ่ม
โอ้ยลุงเฮิมเฮ็ดกัน
ก็ ควันกันเละเลย
ขนาดนี้ลุงเฮิมเนี่ย
เออ เออตะ
โอ้คันขี่รถจักรนี่ยอมขี่รถ
ยอมจำนนรถ
เต็มคาราเบลรถแหละ
ใบไม้จนแดง
<laughs>
เออ
เพราะลุงเฮิมเฮ็ดกันขนาดนี้เลย
โอ้คอนกุ้มเลย เฮ็ด มา ปึ๊บ หมด
เอ้ย
เยอะ โอ้ อืม ต้องเอาเฮ้ย มาเก็บฝุ่นมาเฮ้ย <laughs> เดี๋ยว
ไม่
เออ
อะไรจะขนาดนี้
อ๋อ เออเสร็จแล้ว
นี่บอกเลยว่าทางแดงดีกว่าอ้าวทางแดงบดีนะคอยว่าทางขาวดีกว่า
บ่ มันบ่ดีมันดีคนละแบบมันบ่เต้นเลย
อ๋อ
รถเรามันบ่คลุกคลักคลุกคลักคลัก
เนาะ
แต่ว่ามันควันมานี่แบบนี้ก็ได้
<laughs>
เอ
บอกเขาว่าดีทางหินดีกว่า
อ เดี๋ยวลมลงลมลมลงลม ลมไหลตูดเราลงเลย บ่ควันใส่เฮาดอก โอ้ ลมไหลก้นเราลง
อ๋อ
เออ ควันกุ๊บ มามาพี่น้องเอ้ย จัก ยังไกลช่ำยังไกลยังใกล้ช่ำใดบ่จักกำลังเดินทางไป
ยังไกลเอ้ย
ยังไกลบ่
ยังไกลและบ่ฮอดธรรมดาเลย
โอ้ บ่ฮอดธรรมดา เออ
บ่ฮอดแบบง่ายๆเลย ຮອດນະລົດບໍລີ ວ້າ ເຮົາກໍລ້າງກ່ອນ ຫ້ວຍກໍມີຢູ່ພຸ້ນ ຍັງ มีคลองสองคลองอีกเด้
ລ້າง
ยังมีห้วยสองห้วยอีก
ข้ามห้วยอีกบ่นี่
โดย เอ้า
โอ้ยเรียบร้อยบาดนี้ หลุด
<laughs> กล่องโต๊ะ
เออ
บอลีคือไปใส่ไม้กันสั้น
อันมันถือบ่ได้
มาเขาจะจับให้
บ่เป็นหยังบ่เป็นหยังล่ะเดินทางนำกัน โอ้นี่บ้านหลังนี้เราเฮ็ดใหม่แล้วนี่
เลย
บ่าวเอานั่นมาปีกายนี่ โอเคโอเค ไปพี่น้องเราเดินทางเข้ามาฮอดหมู่บ้านหมู่บ้านหนึ่งแล้วบัดนี้ จักสิแม่นหมู่บ้านหยังอันนี้ ติเตอ มาฮอดทางยางเนาะเดินทางมาโอ้โหเฮิงเติบเลยพี่น้องมีทางยางทางขี้ฝุ่นก้ม ก้มมาเนาะ ปาตะเอ้ยไกลบ่ล่ะ
โดย
แม่นบ่จื้ออยู่บ่
ยังอีกใกล้จึงลงห้วยจึง
คือลุงเฮิมไม่ห้วยแล้วเบิ่งทรงๆ
บ่ไหวแล้ว
เป็นหยังลูก เริ่มสิสลบแล้วบ่ เป็นลมแล้วท่านน่ะ เอ้ย แต่ก็มีสัญญาณอยู่ได้เข้ามานี่ก็ได้พี่น้องเอ้ยเนาะ มีห้วยอีกเฮ้ย
มีห้วยแล้วนี่
โอ้มันก็
โอ้
โอ้ย เดี๋ยว โอ้มันยังรถยังน่ะ โอ้ เดี๋ยวมีวิวโอ้เขาจะอาบน้ำมานี่
โอ้ย อาบน้ำ มองนี่แหละแต่ก่อนขนำน้ำลายสุดเต็มหมดนี่โอ้มวนอีหลี
เออ
เบิ่งคัน เขาไปนำอันนั้นนำเรืออันนั้นมี อันนั้นหินแน่หินแบบ โอ้ย ม่วนไหน
ก็ได้ก็ได้ หาบ่ลุงเฮิม
บ่คาบ่คา
โอ้ย สึกในอ้ายก็ได้ อ่ะใช้จับกล้องดู
โอ้
โอ้
นี่ก็นำ เอา
เดี๋ยวเดี๋ยว โอ้ดินดานบ่นี่
โอ้ยเบิ่ง
โอ้ยามฝุ่นยากอยู่ได้บ่
ม่วนได้แถวนี้
ไอ้ยี่น้องม่วนบ่
โอ้โห
ทางขึ้น เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เออ กูม่วนติเนี่ยนี่ฮึบ มา สู้สู้
บ่สู้ก็บ่ได้เลย
สู้เพื่อน้องใช้สิได้เห็นเนาะ
โอ้ย เอ้ย ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเด้อพอดีมือมันสั่น
เป็นหยังง่ายมีการสั้นอยู่ ຂໍອະໄພອີກເດ້ບັດນີ້. ເອົາ ເວົ້າໂລດ ເຈົ້າຢາກເວົ້າຫຍັງເຈົ້າເວົ້າໂລດ.
ວ້າຍ ຄວັນ. ຂີ່ລົດຈັກແຮງ.
ເວົ້າໂລດ ຢາກເວົ້າຫຍັງກໍເວົ້າໂລດ.
ນ້າບ່າວ ນ້າບ່າວໃສ່ມາກັນຊັ້ນນະ.
ຮະ?
ເອົາແນ່.
ຮຶບ ຮຶບ
ເອີຍ
ຈ້າ
ເບິ່ງລົດລຸງເຮີມນະ ຈົນບໍ່ເຫັນ. ຈັບມາໄດ້ລະມັນຂະມັງຄືກັນ.
ມັງຂ້າງໜີບລະ.
ວ້າຍ ບຸ້ມຄວັນນະ.
ໂອ້ ໃຊ່ນະ <laughs> ມືກ້ອງກໍໄດ້ ເຫັນວ່າມີກັນສັ່ນ ກັນສັ່ນອີ່ຫຼີແລ້ວນີ້ວະ.
ບໍ່ ມັນສັ່ນເອງນະ.
ເຮີ້ຍ
ເບິ່ງ
ເອີ ປັບ ປັບ ຕ້ອງໃສ່
ອຶບ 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 ອຶບ.
ຝຸ່ນ ແຕກຄົບ ມາປິດກ່ອນລະ.
ໂອ້ຍ
ປິດໄປຢູ່ບໍ່? ອໍ ເຮົາມາຮອດໃສແລ້ວນີ້ ໃສ? ເອີ ເຮັດຫຍັງມາເບິ່ງນີ້ດູ. ໂອ້ ໂອ້ ຕາຍ ຍາຍເນາະ. <laughs> ບໍ່ລົງ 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 ມາເບິ່ງນີ້ຊື່ໆ. ບ້ານອາລວຍຍັງໄກບໍ່ແມ່? ເອີ ຍັງໄກ. ຍັງອີກຈັກໝູ່ບ້ານ? ຍັງອີກຈັກບ້ານ? ຍັງອີກສາມບ້ານພຸ້ນລະໄຊ. ອັນນີ້ຫ້ວຍ ເພິ່ນເອີ້ນຫ້ວຍຫຍັງອັນນີ້? ເອີ ເປັນນ້ຳ ເປັນເພິ່ນເຮັດເຂື່ອນ ເຮັດສະພານຂ້າມແມ່ນ້ຳເລີຍເນາະ. ຍັງອີກສາມໝູ່ບ້ານເນາະ. ດຽວໄປລຸ້ນນຳກັນວ່າແມ່ເຖົ້າຊິຈື່ນ້ອງໄຊຫຼືບໍ່ ຫຼືຈັ່ງໃດ. ເຮົາເດີນທາງມາປະມານຊົ່ວໂມງ ຊົ່ວໂມງປາຍໆແລ້ວເດ້ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ.
ຊົ່ວໂມງປາຍໆແລ້ວ ຈັ່ງໃດຊິຮອດນຳຈັກຊົ່ວໂມງບໍ່?
ເອີ 2 ໂມງກວ່າແລ້ວເນາະ. ລຸງເຮີມນຳໜ້າໄປກ່ອນແລ້ວພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ອີກປະມານສາມໝູ່ບ້ານວ່າຊັ້ນ. ໄປ ເຮົາມາຈົບຄລິບຊ່ຳນີ້ກ່ອນ.
ໂດຍ.
ດຽວເດີນທາງເບິ່ງນຳກັນ. ໄປ ສະບາຍດີລະ.
ສະບາຍດີເດີ.
ເອີ ໂອເຄ ໂອເຄ ເຈີກັນພີ່ນ້ອງ ດຽວຟ້າວເດີນທາງ.